อนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนที่ ได้มามีส่วนร่วม ขนขวายในกิจกรรม ของวันมาฆบูชา แล้วก็ ในการมา ร่วมกันกระทำให้วันมาฆบูชาเป็นวันที่ ยังได้รับความสำคัญ มันก็เป็นการแสดงออก ในฐานะพุทธบริษัท ที่เราได้ทำหน้าที่ ในความเป็นพุทธบริษัทของเรา เมื่อเป็นพุทธบริษัทก็หมายถึง เราก็คือส่วนหนึ่ง ที่เป็นลูกหลานพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าของเราเป็น บุคคลที่ ทำให้เราสามารถนึกถึงแล้วอบอุ่นใจ กับถ้าเรารู้เรื่องพระพุทธองค์และเอาเรื่องราวพระองค์มาทำในใจ มันก็ทำให้เราได้แบบอย่างที่ดี เมื่อยามที่เราอยู่กับอะไรมากมาย มีเรื่องเยอะแยะในโลกเนี่ยบางครั้งการข้องเกี่ยวมันทำให้ใจเราสูญเสียความเยือกเย็น เราอาจจะเปลี่ยนเรื่องราวเหล่านั้นมานั่งนึกถึงเรื่องพระพุทธเจ้าแทน เอาเวลาช่วงนั้นอยู่กับพระพุทธเจ้านั่งนึกถึงประวัตินั่งนึกถึงธรรมะ หรือ เอาธรรมะบทใดบทหนึ่งของพระองค์มาทำความเข้าใจมาใคร่ครวญให้กระจ่าง ในเวลาที่นั่งรอใครสักคนหนึ่งเอาธรรมะบทหนึ่งมาหาความกระจ่าง หรือในเวลาที่เรากำลัง อยู่ในที่ ซึ่งมีข้อวุ่นวายสับสน เราสามารถเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาใคร่ครวญเพื่อเป็นเครื่องอยู่เครื่องสบายได้ตรงนี้เขาเรียกธรรมานุสติ นึกถึงพระองค์ก็เรียกพุทธานุสติ การนึกให้เป็นใจก็สบายอันนี้เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับการหาความสบายใจ หรือหาที่พักใจนะ ที่พักของใจบางครั้งมันพักด้วยการเปลี่ยนเรื่องจากเรื่องร้อนมาเรื่องเย็น จากเรื่องวุ่นวายมาเรื่องสงบ เรื่องราวพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องอบอุ่นสงบ และ มีทิศทางที่ทำให้เรา แยกขาดจากความวุ่นวาย ดังนั้นความวุ่นวายทำให้เสียพลัง ความสงบทำให้เกิดการชาร์จพลัง ความสงบอย่างง่ายก็คือเปลี่ยนเรื่องคิดมาอยู่กับเรื่องที่ดีงาม อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ทำให้เรา มีใจที่สบายขึ้นนะ ชีวิตของคนเราหนึ่งวันในแต่ละวันเนี่ย แค่มีคำว่าสบายใจจากเช้าจรดเย็นก็เป็นสิ่งที่มีค่ามาก เราอาจจะไม่ต้องโลภมากเพื่อจะมีหรือเป็นอะไร แต่มีข้อความตั้งใจให้ดี เพื่อจะให้เช้าจรดเย็น รักษากระแสอันสบายของใจนี้ให้ได้นานที่สุด คำว่าใจสบายมันจะผูกพันอยู่กับ กลิ่นอายของกุศลธรรม หรือกลิ่นอายของความสะอาด และกลิ่นอายของการไม่ถือสา และกลิ่นอายของการปล่อยวาง ในวันหนึ่งต้องเจอเรื่องอะไรที่ชวนให้จริงจัง สิ่งนั้นทำให้เราไม่สบายใจตึงเครียด ถ้าเราปล่อยวางเป็น สิ่งนั้นก็ไม่ทำให้เราผันผวนในทางใจ บางสิ่งทำให้เราต้องจริงจัง ถ้าเรารู้จักผ่อนคลายเป็น ก็ทำให้จิตเราไม่ผันผวนที่จะต้องจริงจัง กับ เมื่อเรามีข้อแจ่มใสสดใสสะอาดดี ความสดใสก็เป็นที่สบายอยู่แล้ว ในวันคืนเนี่ยคำว่าสบายใจหรือความรู้สึกอันผ่อนคลายเนี่ย ถ้ารู้จักสังเกตและรู้จักฝึกรักษาให้มีระยะยาวนาน มันก็จะเป็นการที่มีวันคืนที่ดี คำว่าวันคืนที่ดีไม่ได้หมายถึงมีแต่เรื่องดีๆ แต่วันคืนนั้น ภาวะทางใจมีข้อสบายสดใสและไม่มีกังวล นั้นเป็นวันที่ดี วันที่ไม่เสียพลัง ไม่เสียตัวตน วันที่อยู่เหนือ การ รู้จักฝึก รู้จักสังเกต รู้จักทำให้จิตอยู่ในมุมอันสดใส หรือรู้จักทำให้จิตได้ฟื้นคืนพลัง รู้จักทำให้จิตปล่อยวางเป็น รู้จักที่จะนิ่ง นิ่งสงบได้ในช่วงเวลาที่วุ่นวายสับสนเนี่ย มันทำให้จิตของเรามี ความเป็นที่สบายหรือคงที่ได้มากท่ามกลางเรื่องราวเยอะแยะ งั้นการศึกษาธรรมะเนี่ย เนื้อหาธรรมะทั้งหมดทั้งปวง ก็จะมุ่งให้เรารู้จักทำใจให้สดใส ทำใจให้อิ่มอ่อนโยน ถ้าสดใสอิ่มอ่อนโยนแล้วก็จะสบาย ในข้อนี้ก็พยายามเว้นเรื่องหมองเรื่องอคติเรื่องเกลียดชัง สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจเสียความสดใส พอเสียความสดใสก็เสียความสดชื่น พอไม่สดชื่นไม่สดใส จิตมันก็ทึบทึมไม่ปลอดโปร่ง ในมุมหนึ่งพอใจอ่อนโยนสดใส สะอาดดีแล้วเนี่ยมันสบายใจอยู่แล้วด้วยความสะอาดนั้นดังนั้นก็จะเป็นมุมหนึ่งที่เราอยากจะให้ชีวิตมีความสบายก็ทำให้จิตสดใส ทำให้จิตสดชื่นจะสดใสสดชื่นดีเขาต้องสะอาดดีเขาต้องบริสุทธิ์ดี คิดกับคนด้วยใจบริสุทธิ์มองอะไรด้วยใจบริสุทธิ์ จะพูดอะไรด้วยใจบริสุทธิ์กลิ่นอายความบริสุทธิ์ทำให้เราสบาย อันนี้คือข้อหนึ่งฝึกที่จะรู้จักความบริสุทธิ์ฝึกที่จะพอใจในความบริสุทธิ์ แล้วก็รักษาความบริสุทธิ์การรักษาความบริสุทธิ์ก็คือรักษาความสดใส การรักษาความสดใสก็คือการรักษาความสบายใจนั่นเอง นั้นคนอยากมีความสุขความสบายในทางใจเนี่ยต้องรักษากลิ่นอายความสดใสอ่อนโยนบริสุทธิ์เอาไว้ให้ดี ถ้ากลิ่นอายสิ่งเหล่านี้เสียเนี่ยจิตก็จะมีภาวะที่ ไม่เย็น และก็เปราะบาง แล้วความคิดอ่าน ก็จะแข็งกระด้างได้ดังนั้นข้อสดใสอ่อนโยนมันทำให้โลกมันสวย มันทำให้มองทุกคนด้วยแววตาที่สดใสอ่อนโยน การมองมันไม่มีพิษโทษกับผู้มองเองนะจริงๆชีวิตนี้ การหาความสุขในแบบหนึ่งคือสุขจากความสดใสเนี่ย บุคคลสามารถจะตั้งใจกำหนดให้ตัวเองได้ที่จะรักษาความแจ่มใสและเติมความแจ่มใสอิ่มเต็มให้มากขึ้น ส่วนที่จะเป็นการเติมเต็มความอิ่มเต็มคือเรื่องของบุญ อะไรที่เป็นความดีที่เกิดบุญเนี่ย รู้จักเติมอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้ทำบุญต้องหวังอะไรลึกเกินไปทำบุญเพื่อให้บุญนั้นรักษาความใส ทำบุญเพื่อรักษาความเย็น ทำบุญเพื่อให้จิตอ่อนโยน ทำบุญเพื่อให้จิตนั้น มีข้อแข็งแกร่ง นี่คือการทำบุญอย่างแท้จริงทำบุญเพื่อซ่อมบำรุงภาวะของจิตที่ทอดทิ้งการดูแลมาอย่างยาวนาน บุญทั้งหลายเป็นเหมือนกับอาหารเสริมเป็นเหมือนยารักษา เป็นเครื่องฟื้นฟู บางบุคคลกว่าจะผ่านวันเวลามาเจอศาสนาเนี่ยปล่อยปละละเลยจิต ให้เขามีข้อสูญเสียความเย็นสูญเสียความอ่อนโยนไปมากสูญเสียความสดใสไปเยอะ จิตแบบเนี้ย มันจะ ควรให้เกิดการ ปรับและดึงคืนธรรมชาติที่สดใสอ่อนโยน บริสุทธิ์เมื่อดึงคืนได้วันคืนจะเปลี่ยนไป จิตใจจะเปลี่ยนโลกก็จะเปลี่ยนนะ นั้นถ้าเรามีการใช้ชีวิตที่ยังต้องดำรงอยู่ในวันคืน เราอยากให้มี ช่วงเวลาที่ใจสบายมากขึ้น หาเรื่องที่เป็นส่วนกุศลทั้งหลาย จะดูจะฟังจะทำจะคิดจะพูดเนี่ยให้ได้บุญให้มีบุญเป็นกำไร ถ้าชาญฉลาดในการดูฟังคิดพูดทำมันจะได้บุญในทุกการดูการฟังการคิดการพูด บุญทั้งหลายแหล่เป็นสิ่งพิเศษในทางใจ แต่เป็นเรื่องธรรมดาที่เราคิดว่ามันธรรมดา แต่ในทางใจเป็นสิ่งพิเศษมันทำให้จิตนั้นได้รับความชุ่มชื้นได้รับการฟื้นฟู ได้รับการแก้ไข ได้รับการยกระดับ จิตได้รับภาวะที่ดีจิตจะเริ่มดีขึ้นตามวันและคืน คนที่มีจิตดีจิตที่ดีแล้วเนี่ยย่อมทำให้ทุกอย่างดีตามไปหมดชีวิตของเราเนี่ยอะไรที่เป็นบุญ อะไรที่ก่อเกิดข้อสะอาดในทางใจ ถ้าหมั่นตั้งใจจะ ขนขวายเก็บเกี่ยวเหมือนเราตั้งใจอยากได้เงินเยอะๆตั้งใจอยากมีเงินมากๆเนี่ย ให้เราตั้งใจกับบุญอย่างนั้นเหมือนอยากได้บุญ นี่คำว่าบุญไม่ได้หมายถึงต้องทุ่มเทด้วยทรัพย์สินเงินทอง การทำอะไรให้เกิดบุญเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะ ที่จะทำให้ใจนั้นรู้สึกอิ่มอ่อนโยนอิ่มสดชื่นอิ่มสดใส การทำบุญก็คือสิ่งที่จะทำให้เราได้ รักษาสุขภาพตัวเอง สุขภาพของชีวิตมันมีกายและจิต สุขภาพจิตดีจิตจะซ่อมกายสุขภาพกายดีจิตก็สบายสุขภาพกายเสียจิตก็เสียสุขภาพจิตเสียกายก็เสียเขาอยู่คู่กัน บางครั้งซ่อมจิตเลยฟื้นกาย บางครั้งซ่อมกายก็ช่วยฟื้นจิตดังนั้นในวันคืนของชีวิตคนเราเนี่ย ในทางจิตก็พร้อมจะเสียและก็พร้อมจะดี ร่างกายเราก็พร้อมจะดีและก็เสียด้วยเหมือนกันนั้นชีวิตมันมีสองส่วน ถ้าเรารู้จักจัดจักทำให้ถูกต้อง เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คำว่าชีวิตดีสิ่งสำคัญมากที่สุดคือใจนั่นแหละ เพราะเวลาสุขหรือทุกข์คือใจมันสุขใจมันทุกข์ แต่ถ้าใจอยู่ในสภาพที่สดใสอยู่เป็นอันมากนะ ชีวิตนั้นคือเป็นชีวิตที่ดี แต่ทั้งวันใจหาความสดใสไม่ได้เลย ต่อให้มีอะไรมากมาย มันก็มีเหมือนไม่มีเพราะมันช่วยอะไรไม่ได้ งั้นใจที่ดีงามมันจะทำให้สดใสดังนั้นข้อการ ใช้ชีวิตเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เป็นของดีของฟรีของพิเศษก็คือบุญนะคำว่าบุญนี่ดูเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ แต่เป็นสิ่งทรงพลังและเป็นเรื่องของคนฉลาด เป็นสิ่งที่มีมากมายในทุกลมหายใจที่จะเก็บเกี่ยวได้ และคนฉลาดเท่านั้นจะรู้จักเก็บเกี่ยวได้ทุกลมหายใจ เก็บได้แม้ตอนคิดเก็บได้แม้ตอนพูดเก็บได้แม้ตอนเห็นตอนดูเก็บได้ พอเก็บเข้าไปได้มันก็เกิดการสั่งสมในภายใน บุญที่สั่งสมดีแล้วเนี่ย ย่อมนำสุขมาให้นะ เหมือนน้ำหยาดทีละหยดย่อมเต็มตุ่มได้ฉันใด บุญที่บุคคลสั่งสมแม้ทีละเล็กทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น ถ้าคนเราโหยหาที่จะต้องการบุญเอาไว้ให้ตนมากๆเนี่ย โหยหาพอๆกับต้องการที่จะร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ยถ้ากระทำต่อบุญเหมือนเช่นต้องการเงินคนนั้นจะได้บุญเยอะ แต่คนไม่ค่อยต้องการบุญอย่างนั้นต้องการแต่เงินอย่างเดียวเพราะคิดว่าเงินจะนำความสุขมาให้ แต่โดยแท้จริงแล้วคำว่าเงินไม่ได้นำความสุขให้ทุกอย่าง แต่จิตที่เป็นบุญต่างหากมันสามารถคงที่ได้กับหลายสิ่ง จิตที่อิ่มดีแล้วจะแกร่ง จิตที่อิ่มสดใสดีแล้วอ่อนโยน เย็นสามารถอยู่ท่ามกลางเรื่องลำบากก็ยังไม่กังวล แต่ถ้าจิตมันสูญเสียความเย็นดีแล้วมีแต่ความกระด้างเนี่ยต่อให้มีอะไรสมบูรณ์แบบ ก็ยังไม่รู้สึกว่าสดใส อันนี้คือจิต งั้น ข้อที่คนอยากมีความสุขเนี่ย หนึ่งสิ่งที่เรา สามารถ จัดวางไว้ใน ตารางของชีวิตแต่ละวันคือต้องทำบุญทุกวัน ทุกวันต้องทำไม่ได้ทำบุญเพื่อหวังอะไรให้ไกลไปทำบุญเพื่อให้จิตนั้นเย็น เหมือนขยันรดน้ำต้นไม้ทุกวัน บางวันรดเช้าเย็น ถ้าไม่มีเวลาก็รดวันละรอบแต่ต้องรดทุกวัน จิตจะต้องถูกรดด้วยบุญบุญเท่านั้นที่ทำให้จิตชุ่มชื้น รดจิตใจของตนด้วยบุญ อันนี้คือข้อหนึ่งทำให้สม่ำเสมอ เหมือนต้นไม้รดน้ำทุกวันเขาจะเปล่งปลั่งสดชื่น จิตถ้ารดเขาได้บุญทุกวัน จิตจะสดชื่น และบุญคือรากฐานของการได้มาซึ่งสุขในหลายประการบุญนำทางให้เกิดเจอกัลยาณมิตรบุญนำทางให้เจอวิธีปฏิบัติบุญนำทางให้เจอครูบุญนำทางให้ผ่านพ้นวิกฤต บุญนำทาง ให้เจอช่องทางหลากหลายบุญนำทางให้พ้นทางตีบตัน บุญเป็นเรื่องซ่อนเร้นพอสมควร ในข้อที่เราคิดว่าบุญเล็กน้อยแต่บุญคือสิ่งที่นำพาให้ก้าวผ่านทุกเรื่องราวได้ ในแบบ ที่เราอาจจะ คาดถึงมันไม่ได้เลยนะนี่คือเรื่องของบุญ และมันเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาภาวะของจิตให้ยังดำรงอยู่ท่ามกลางปัญหา ได้อย่างดี ปัญหาเป็นเรื่องร้อน ถ้าสมรุมหลายเรื่องมันก็ร้อนมาก บุญมันทำให้ใจเย็น ถ้าเย็นมากๆเรื่องร้อนก็ยังไม่อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องสูญเสียโดยแท้จริง การยังส่งสมบุญอยู่เสมอ ย่อมทำให้จิตทรงพลังท่ามกลางความวุ่นวายดังนั้น เรื่องบุญกุศล ลอง ฝึกที่จะ ทำความเข้าใจว่าทำอย่างไร ใจได้บุญและก็มีความตั้งใจให้ดี ที่จะทำให้จิตนั้นสดใส ทำให้จิตนั้นสดชื่นทำให้จิตนั้นอิ่มเอม กับเรื่องดีๆและทำให้เขาสดชื่นและอิ่มเอมอย่างน้อย ทุกวันควรมีสักครั้งที่เป็นเรื่องบุญ ทุกวันควรต้องมีเหมือนต้นไม้อย่าลืมรดน้ำวันนี้ก็รดพรุ่งนี้ก็รดมะรืนก็รด เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรแต่ ต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ย เราจะเปลี่ยนไปชะตาจะเปลี่ยน กลิ่นอายจะเปลี่ยนภูมิจิตจะเปลี่ยนกระแสจะเปลี่ยน นี่คือเรื่องของบุญนะดังนั้นในการผ่านวันเวลา เราอาจจะไม่ต้องการอะไรมากมายแต่บุญก็ยังเป็นสิ่งที่ ควรต้องทำอยู่ดีเพราะการทำบุญคือ การ สร้างเครื่องซ่อมแซมส่วนเสียของใจพอใจเสียทำดีใจที่เสียก็คืนกลับพอใจร้อนทำบุญส่วนที่ร้อนก็สลายตัว พอใจเหี่ยวทำบุญส่วนที่เหี่ยวก็อิ่มเต็ม นั้นบุญจริงๆเป็นเรื่องพิเศษ แต่ว่าการรู้จักจะทำให้เป็นทำให้ต่อเนื่องเนี่ย ถ้ายังไม่รู้จักทำอย่างนั้นมันจะไม่รู้สึกถึงความชัดเจนเกี่ยวกับบุญทั้งหลาย นั้นในเรื่องง่ายสุดคือเรื่องบุญพอมีคำว่าบุญมันก็คือดี พอมีคำว่าดีก็คือเว้นไม่ดี คนเกี่ยวพันกับบุญมันลากไปเว้นบาปลากไปทำดีจึงได้บุญ อันนี้คือเมื่อมันเป็นอยู่อย่างเนี้ย มันหมายถึงด้านหนึ่งจิตดี ด้านหนึ่ง กลิ่นอาย ทิศทางของชีวิตก็คงที่แกร่งดีท่ามกลางเรื่องเยอะแยะและลึกไปกว่านั้นรากฐานเพื่อการพัฒนาไปสู่สมาธิ ก็ดี และรากฐานที่จะก้าวไปสู่วิปัสสนาก็ดี เพราะใครทุกคนอรหันต์ทั้งหลายเริ่มจากบุญทั้งสิ้น เพราะมีบุญจึงได้เกิดมาแล้วค้นพบวิธีปฏิบัติเพราะมีบุญจึงได้เจอสัจธรรมเพราะมีบุญจึงได้โอกาส เพราะมีบุญจึงผ่านพ้นอุปสรรคหลากหลายเพราะมีบุญจึงลื่นไหลในการภาวนา จริงๆนี้ก็คือบุญเหมือนกันนะ พระเจ้าบอกว่านะบุคคลที่ได้เกิดในประเทศอันสมควร ได้พบสัตบุรุษได้ฟังธรรมสัตบุรุษได้ตั้งตนไว้โดยชอบเนี่ยเพราะบุญทำบุญไว้ในปางก่อน ในยุคของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านนั่งอยู่ ท่ามกลางคนมากมายแต่ก็มีคนมากมายอยู่เจอพระพุทธองค์แล้วก็ไม่ยอมศรัทธาไม่เข้าใกล้บางคนติเตียนตำหนิด้วย แล้วก็พาตัวเองไปศรัทธากับลัทธิที่ทำให้เสียเวลาในวันคืน อันนี้ก็เพราะว่าขาดแคลนบุญนะ บุญเนี่ยมันให้ผลในหลายมิติ หลายทิศทางบาปก็ด้วยเหมือนกันอย่างนั้นคนที่หวังความเจริญพึงเว้นบาปและสร้างบุญอันนี้เป็นคำเดิมแต่คนทำจริงให้ชัดต่างหากคือคนพิเศษคนรู้ว่าอะไรคือบาปอะไรคือบุญใครก็รู้ คนเว้นบาปสร้างบุญก็มีคนทำแต่เว้นจริงกับทำจริงต่างหากคนชนิดอย่างนั้นเนี่ยยังมีไม่มากอันนั้นในเรื่องของบุญบาปไม่ใช่เรื่องลึกแต่เป็นเรื่องที่ทำให้สำเร็จเนี่ยได้หรือยังต่างหาก เว้นบาปให้ชัดได้หรือยังทำบุญให้ทรงพลังได้หรือยังต่างหากมันอยู่ที่ตรงนี้นะ อาตมาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมการมาที่นี่ก็เป็นส่วนของการได้เล่าเรียนได้สร้างบุญ ก็ขอให้บุญกุศล เป็นกลิ่นอายเป็นเชื้อเป็นพลังที่จะดึงดูดนำพาให้โยมมีข้อมุ่งมั่นเว้นบาปสร้างบุญ และมีบุญนำพาความเจริญให้กับชีวิต ในทุกทิศทาง